ไปค่ะ
อยากไปตลาด
ไปตลาดไม่ได้ไปลูก ป๊าไปแล้ว ไปตลาดดึกแล้ว พรุ่งนี้ค่อยไปตลาดนัดวันเสาร์ ไป วันนี้ไปโรงเรียน ลุก จุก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  ไปลุก ไปอาบน้ำแต่งตัว ไปกินนมลูก ไปกินนม สายแล้วค่ะ 7:50 แล้ว ไปเร็ว พรุ่งนี้ค่อยไปตลาดนัดกับพี่หวาน กับแม่ภู พรุ่งนี้วันเสาร์ ไป ลุก ไป ไปเร็ว เร็ว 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 คือบ่ได้กระเดียมวะ คือบ่ได้กระเดียมวะ อยู่ไสวะ จุดอ่อนอยู่ไสวะ อยู่ขาบ่ แม่นว่าอยู่ขาบ่ เอ้า อยู่ขาก็บ่แม่น อยู่ไสวะ อยู่หู อยู่หูบ่วะ อยู่หูบ่วะ อยู่ไสวะ ขี้ตะแลวะ ขี้ตะแลอยู่วะ บ่มีจุดอ่อนวะ อยู่ไสวะ อยู่สวงบ่ ไสวะ อยู่ขาบ่วะ ขาบ่วะ อยู่ตีนนะ ติ๊ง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  บ่ได้กระเดียมเว้ย ไสวะ อยู่แอวแน่นอนเลยเว้ย อยู่แอวแท้เลยเว้ย แม่นอยู่วะ ติ๊ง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  ไปลุกลุก ไปโรงเรียนเร็ว
เจ็บแก้ม
เจ็บแก้ม <laughs> เจ็บแก้มก็ไปได้ค่ะ
หนูกินข้าวไม่ได้
กินข้าวไม่ได้ก็กินคำเล็กๆ ไปลุก
ไม่
ไปลุก ไป โอ้ย บ่สวย โอ้ย นี่คุณครูพาซ้อมเต้นนี่มื้อนี้
ไม่
คุณครูพาซ้อมเต้นแข่งกีฬา กีฬา อบต. ไปลุก เพลงใดน้อ ไข่มุกจั่งสิไป คุณครูพาซ้อมเต้น ซ้อมเต้นเด้มื้อนี้ ไปเร็วๆๆๆ ไป ซ้อมเต้น เพลงหยังเกาะ เพลงหยังเกาะ เพลงหยังน้อ ชื่อว่าเพลงหยังน้อ ชื่อเพลงหยังแม่ลืมล่ะ เพลงหยัง ไข่มุกก็ลืม ไข่มุกนึกชื่อเพลงบ่ออก แม่นอยู่บ่ เพลงอิหยังน้อ แก้วลั่นปัด บ่
ไม่
เพลงหยังน้อ
ไม่ชอบหน้า
หืม
ไม่อยากเห็นหน้า
ไม่อยากเห็นหน้าอะไร
ไม่อยากเห็นหน้าคนที่เต้น
คนที่เต้นในทีวี
ใช่
ทำไม เขาไม่สวยเหรอ หนูก็หันหลังเต้นสิ เวลาซ้อมหันหลังใส่ทีวีสิ ไปดิ ลุก จึ๊งจึ๊ง ชื่อเพลงว่าอะไรนะ ลุก